สวัสดีครับ Brother Bear ครับผม พอดีว่า มีคนมาป้ายยาผมครับ ก็เลยอยากจะถ่ายคลิปรีวิวมันสักหน่อยนึง แม้ว่าชาวบ้านชาวช่องเขาจะเล่นกันไปหมดแล้วนะครับ กับการเปิดกล่องการ์ดวันพีซ ชุด โอ พี ศูนย์สอง เนี่ยนะครับ มีคนมาป้ายยาครับ พี่ชายที่รักของผมคนหนึ่งเนี่ย เอามาให้ แล้วก็แบบว่า อ่ะ มึงเอาไปละกัน คือผมเนี่ยไม่ได้เล่นนะครับ แต่ว่าด้วยความที่มันมีลายนั่นนู่นนี่ที่ค่อนข้างจะสวยงามก็เลย เขาก็บอกว่า อ่ะ มึงเอาไปสะสม เอาไปสะสมก็ได้ มันอาจจะช่วยกระตุ้นให้มึงอยากเล่นขึ้นมาอะไรแบบนี้ ก็เลย อ่ะ เอามาไหนๆได้มาแล้วก็จะมาแกะให้ดูกันแล้วกันนะครับว่าข้างในเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็เดี๋ยวเปิดซองโชว์ด้วย เผื่อจะได้ Ghost Rare S กับเขา เพราะว่าใบหนึ่งนี่ขายกันหลักหมื่นนะครับ Ghost Rare S เนี่ยนะฮะ ไม่รู้ว่ามันสวยขนาดไหนนะ เพราะเราก็ไม่เคยเห็นของจริงใช่ไหม เห็นแต่ในที่เขาวางขายขายกันน่ะ น่าสนใจครับ น่าสนใจ เพราะว่า จากที่เห็นเห็นที่เขาขายกันเนี่ย หลายใบสวยมากเลยนะครับ ซึ่งชุดนี้ครับ โอ พี ศูนย์สอง เนี่ยมันเป็น Booster Pack นะครับ สำหรับคนที่ไม่ค่อยเข้าใจ Booster Pack ก็คือเราต้องมี starter ของเราก่อน ไปซื้อ starter มาแล้วก็เอาพวกนี้ เปิดซองได้การ์ดไหนก็ค่อยเอาไปเสริม ใน deck ของเราให้มันแข็งแกร่งขึ้นอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็ จะเป็นกล่องแบบนี้ครับ ข้างหน้าเนี่ยเป็นลูฟี่กับ หนวดขาวแล้วก็อาคาอินุ ซึ่งมันเป็นเนื้อเรื่องช่วงมารีนฟอร์ด สงครามมารีนฟอร์ดนะฮะ ก็จะเป็นตัวหลักๆเนี่ยมันก็จะเป็นลูฟี่ เอส หนวดขาว คิซารุ อ่าไม่ใช่คิซารุดิ เป็นอาคาอินุ อะไรแบบนี้นะครับ ก็เป็นตัวละครช่วงนั้น แต่มันก็จะมีอุตะแทรกเข้ามาเหมือนกัน หรือว่าสโมกเกอร์อะไรแบบนี้แทรกเข้ามาด้วยนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นการ์ดที่ออกในช่วงของ วันพีซฟิล์มเรสนั่นเอง เห็นเขาบอกว่าราคากล่องหนึ่งเนี่ยตกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ก็ตีกลมๆก็ประมาณ สองพัน บาท ก็ได้ ยี่สิบสี่ ซองนะฮะ ในนี้เยอะทีเดียว แล้วก็มี หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แบบ เราจะได้ถึงหรือเปล่าก็คงคงยากนะครับสำหรับกล่องเดียว เพราะว่าเขาเปิดกันไปลังๆนี่ยังไม่ได้ S เลยนะฮะ แต่ก็ไม่รู้นะครับ มันอาจจะอยู่ที่ผมก็ได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูแล้วกัน อ่ะ นับเลย หนึ่ง สอง ก็จะได้อะไรอันนี้เก็บไว้ก่อนนะครับ มา ค่อยๆแกะ ผมเสียวเหลือเกินกับการที่ว่าแบบว่าเอากรรไกรตัดแล้วก็ไปโดนการ์ดข้างในนะฮะ นี่ก็ค่อยไล่การ์ดมันลงไปข้างล่างก่อนนะครับ แล้วค่อยๆตัดมัน อ่ะ มาทีละซอง เอามันอย่างนี้แหละ สมัยก่อนเนี่ยเวลาซื้อการ์ดยูกิเนี่ยเขาบอกว่าให้เปิดไอ้ใบแรกของกล่องเลย อ่า ก็เป็นการ์ด character นะครับ คุณวันด้า อ่า ซาโล อุซป อ่า คาบาจิ โอนิโม แล้วก็ยามาโตะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นใบ rare ของผมนะครับที่ คือเขาก็คงเอาไปเล่นกันมั้งตัวนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าการ์ดด้งนี่ได้เป็นด้งด้งแบบด้งธรรมดานะครับ มันมีก่อนหน้าที่มันเป็นด้งแชงคูดด้วยโคตรเท่เลยนะฮะ ไปทีละซองครับผม คือที่ไม่แลเราก็ไม่สนใจแล้วกันนะ อ่า เฮ้ย ก็ดูจะไม่เท่าไหร่นะครับมันเป็นการ์ดอีเวนต์อ่ะผมก็ยังไม่รู้มันเอาไว้ทำอะไรนะ แต่ว่าเหมือนกับว่าใบรองสุดท้ายนี้เราจะได้เป็นแวบๆตลอดเลยใช่ไหม งี้ไหมทุกคน คาบาจิออกอีกแล้วนะฮะข้างหลังเป็นแบบนี้นะครับ เป็นเข็มทิศ อ่า ฟึบ โหดูกากมากเลยอะทุกคน ไม่ไหวว่ะ เป็นเอ่อ มันชื่ออะไรนะบรูค ได้บรูคไปนะครับ อันนี้เป็นสถานที่นะครับ Impel Down เป็นคุก Impel Down อ่าแล้วก็เป็นอีเวนต์นะฮะ อ่าแฟรงกี้ บางตัวก็เป็นพวก Impel Down มาจากอ่าคนคุมคุกนะครับซึ่งก็ผมจำไม่ได้แล้วบางตัว เฮ้ย เฮ้ยอันนี้เป็น เอส อาร์ นะทุกคน ผมไม่รู้เขาขายกันเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวค่อยไปดูราคา แต่นี่เราแทนที่เราจะสะสมอย่างที่เขาให้มานี่เราคิดถึงเรื่องขายแล้วนะครับอ่านี้เราก็จะแยกซองไว้นะครับ เราจะเปิดเร็วๆไปเลยนะ คือ artwork มันสวยมากเหมือนกันนะครับแต่ว่าบางบางอันเนี่ยคืออันนี้ก็วาดขึ้นมาใหม่นะครับค่อนข้างสวยทีเดียวนะ โมจิตัวนี้เนี่ยอย่างอันนี้ก็เหมือนกับเป็นภาพจากใน ในมังงะนะฮะ แต่บางอันเนี่ยมันไม่ใช่ลายเส้นของอาจารย์โอดะนะครับ ชอปเปอร์อันนี้มาจากฟิล์มเรสใช่ไหมตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็น นี่หนึ่งในสี่จักรพรรดินะครับบาร์กี้ตัวตลกแต่ว่านั่นแหละ มันเฉยๆอะ มันไม่แวบๆนะครับผมมันแวบนิดเดียวมันไม่ได้ ทราฟาก้าดีลอ คืออย่าง artwork ของใบเนี้ยสวยนะมันวาดแบบว่าเป็นสีการลงสีอะไรต่างๆแล้วภาพมันค่อนข้างคมชัดด้วยนะครับ อันไหนที่เป็นใบอีเวนต์เนี่ยที่มาจากมังงะเนี่ย ก็ค่อนข้างจะเน้นรายละเอียดดีตัวคำพูดอะไรต่างๆให้เรารู้สึกถึงอีเวนต์นั้นจริงๆอ่ะ และเป็น หนวดขาวเป็น leader ด้วยนะครับใบนี้ใบนี้คือเอาไปเล่นได้นะครับสำหรับคนที่เล่น deck หนวดขาวนะฮะ แล้วก็ใบ rare นี่เป็น มิสเตอร์ทูบอนเคร เป็นตัวที่หลายคนชอบนะครับสำหรับมิสเตอร์ทูเนี่ยเขาเป็น กระเทยนะฮะในเรื่องนี้เขาเป็นกระเทยแต่ว่าค่อนข้างจะแบบว่าเป็น กระเทยรักเพื่อนรักฝูงอะไรแบบนี้นะครับมิตรภาพต่างๆหลายคนเสียน้ำตาให้กับมิสเตอร์ทูในเนื้อเรื่องหลายคนเลยทีเดียวนะฮะ และอันนี้ บิส อ่านว่าอะไรนะบิสดา บิสดา อันนี้ไม่แน่ใจชื่อนะครับคือเขาอยู่กับหนวดหนวดดำใช่ไหมตัวเนี้ย และ เฮ้ย เอาคีอีกแล้ว คุซันนะครับ นายพลคุซันผมไม่แน่ใจใบนี้เขาขายกันเท่าไหร่นะครับแต่สวยสวยมากนะอันที่เป็นแบบว่า เอส อาร์ เนี่ย ภาพสวยทีเดียวนะ การสะท้อนแสงของมันนี่ดึงดูดสายตาดีเหลือเกินนะครับ คือแล้วเราทำไมกล่องนี้มันเปิดได้ เอส อาร์ เป็นคุซันสองใบเลยวะ แล้วก็เป็นนามิ แต่มันไม่ใช่ใบนี้ไงที่เขาขายกันนะ นามิใบนี้เป็น เอส อาร์ นะครับก็สวยทีเดียวเป็นโฉมในฟิล์มเรสนะครับ สวยทีเดียว เอส อาร์ เราก็จะเก็บใส่ซองไว้เพื่อจะได้ได้รู้มันเป็น เอส อาร์ นะฮะโหอีกหลายซองเลยอะ โหเปิดสนุกว่ะเอาจริงๆเปิดสนุกมาก เพื่อนคุยด้วยแหละ อันนี้ได้ leader มาอีกแล้วนะครับเป็นสโมเกอร์แล้วก็ R R rare เป็นโคบี้นะฮะ leader นี่บางคนเขาก็หากันนะเพราะว่ามันเอาไปเล่นไปเล่นได้ไงไปเล่นเป็นตัวตั้งนะครับสำหรับบางคนอยากเล่น deck สีดำสีแดงอะไรแบบนี้นะครับมันมีสีด้วยอันนี้ไม่ต้องใส่แล้วกัน ผมก็จำเนื้อเรื่องไม่ได้นะครับแล้วก็เป็นลูฟี่ในโฉมของ อ่า ในโฉมของฟิล์มเรสนะครับ คงเป็นสายสะสมซะมากกว่านะครับ แล้วก็เป็นอีเวนต์นะฮะ เป็นการ์ดอีเวนต์ที่เป็น rare นะครับ ก็เป็นตอนที่เจอกับอ่าแม็กเจลแลนนะฮะ ผู้คุมของอีเวนต์โอ้ เฮ้ย แล้วได้ด้งเป็นแชงนะครับผม ด้งเป็นแชงนะครับ แล้วมันเป็นแบบแวบๆด้วยอ่ะ เฮ้ย เท่ว่ะ อันนี้เก็บไว้นะครับ ด้งใบแชงนี่เราต้องต้องดูดีๆนะครับ เพิ่งสังเกตนะฮะว่ามันมีด้งใบแชงอยู่ในนี้ด้วยเหมือนกัน เพราะว่าใบอื่นเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับ มันเป็นด้งธรรมดานะครับ ด้งเนี่ยมันคล้ายๆเหมือนแบบ Energy Card อะเท่าที่ผมดูนะ แบบว่าเติมให้ ตัว leader เราแล้วก็เอาไปโจมตีอะไรแบบนี้นะครับ ครับ จากในฟิล์มโกใช่ไหมไม่ใช่ฟิล์มโกสิ อ่านั่นแหละจำไม่ได้ ว่ามันภาคไหนฟิล์ม Z หรือเปล่า ช่างมันเถอะนะครับ รู้แต่ว่าเป็นราชสีห์ขนทองชิกินะครับ ก็เป็นเซนโงคุนะครับนายพลเซนโงคุ แล้วก็เป็น อืม คือ มันก็สวยนะ คิซารุนะครับ แต่ว่ามันเขียนว่าอะไรอ่ะบอลซารีโน หรือว่าเขาชื่อเขานามสกุลนี้หรือว่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เราเรียกเขาคิซารุมาตลอดเลยไง ก็เลยไม่รู้ว่าเขาชื่อนี้เหรอ เอส อาร์ มา โห มีฮอกตัวนี้ยังสวยอ่ะ สวยนะครับมีฮอกแล้วผมยังไม่ได้การ์ดที่มันอยู่ตรงตรงหน้าปกกล่องเลยนะครับ ชิริวแห่งสายฝน แล้วก็เป็น แครอทนะจ๊ะ แครอทล่าง ที่ดูดวงจันทร์แล้วนะครับคือใบแลเนี่ยมันก็จะสวยประมาณหนึ่งนะครับคือมันแวบๆแหละแต่ว่ามันมันแวบน้อยมากอะ สู้กับสู้ใบที่เป็น เอส อาร์ ไม่ได้นะครับ เอส อาร์ มันสวยกว่า แต่สรุปว่าคือผมเห็นคุณต้อมกาดิอุสเขาแกะแล้วเขาได้โอ้โหได้ S ได้นั่นได้นี่อยู่นะ เรานี่ไม่ได้กับเขาเลยนะครับ หนึ่งกล่องเหมือนกันแท้ๆดวงทำด้วยอะไรนะครับ โอ้โห leader เป็นเซตเนี่ยนะ โอ้ อยากจะร้องไห้ เฮ้ย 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 ทุกคนคือคือใบเนี้ยมันไม่ใช่ใบที่มันขายได้เป็นหมื่นเว้ย แต่ใบนี้มันก็หลายตังค์อยู่นะ เฮ้ย เฮ้ย คือผมไม่ใช่ไม่แน่ใจ คือผมไม่รู้ไม่รู้ระดับการ์ดมัน เก็บไว้อะ อ่าแล้วอันนี้เป็นการ์ดอีเวนต์นะครับ อืม สรุปว่าเปิดซองมาทั้งหมดเนี่ย ยี่สิบสี่ซองผมได้ด้งที่เป็นแชงไปใบเดียวเองนะ มันกลายเป็นดูหายากยังไงไม่รู้ว่ะ ไม่ได้ โอ้โห ฮันเดียบาล มีคนเอาไปเล่นเหรอ กามานี่แปลว่ากระเทยนะครับภาษาญี่ปุ่น โอ้โห นี่การแลเลยเนี่ย มันไม่แวบเลยทุกคน จะลอง และแล้วก็มาถึงซองสุดท้าย ไอ้เหี้ยคือจะบอกว่าเกลือปะวะ มันก็ไม่เกลือหรอก ถ้าเกิดว่าคุณเอาไปขาย แต่ว่าแบบมันเฮ้ย มันไม่ได้การ์ดหน้าปกเลยอะ ก็ต้องได้บ้างดิวะ หนวดขาว อาคาอินุ ลูฟี่ อะไรพวกเนี้ย แล้วก็เนี่ย โอ้ ไม่ได้ลุ้นอะไรเลย ทุกคน เกลือจัดๆ คือมันก็ไม่ถือว่าเกลือหรอก แต่ว่าผมรู้สึกว่าไหนๆเปิดทั้งทีเราก็อยากได้การ์ดที่มันอยู่แบบบนหน้าปกเนี่ย ลูฟี่เนี่ย เนี่ยอะ เนี่ย ลูฟี่เนี่ย หนวดขาวเนี่ย อาคาอินุเนี่ย ไม่ออกเลยสักใบหนึ่งคุณ ทั้งกล่องนะฮะ หมดแล้ว ยังเหลือซองนี้อีกนะครับ ยังไม่ได้แกะ อ่ะ ไอ้นี่ไปไหนแล้ววะ นี่นี่นี่กรรไกร อันนี้มีใบเดียวนะครับ เราก็ไม่รู้ว่ามันคือการ์ดอะไรนะฮะ เป็นแพ็คพิเศษที่จะแถมมาสำหรับทุกกล่องนะครับ และมันคือ เฮ้ย เป็นการ์ด rare นะครับ เป็นการ์ด อ่า ยู ซี Uncommon เหรอ แต่ว่ามันแว็บอะ ก็ ก็เฉยๆนะ ก็ ก็ ก็ประมาณนึง ประมาณนึงนะฮะ อ่ะ ก็ประมาณนี้ในการแล้วกันนะครับ สำหรับการเปิดซองการ์ด ยี่สิบสี่ ซองของเราผลประกอบการก็ออกมาอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ว่ามันเกลือบ้างไม่เกลือบ้าง แต่ว่าส่วนใหญ่จะออกไปทางเกลือนะครับ ผมก็ ค่อนข้างชื่นชอบเลยทีเดียวแหละนะครับ สำหรับการ์ดวันพีซชุดนี้นะฮะ ชุด โอ พี ศูนย์สอง เนี่ยนะครับ มันออกแบบมาสวยนะ ผมว่าสำหรับคนที่เป็นแฟนวันพีซเนี่ย ซื้อมาเก็บก็ไม่น่าเกลียดนะครับ ซื้อมาเปิดเล่นๆสักสักบล็อกหนึ่งก็ไม่น่าเกลียดนะครับ เก็บไว้เป็นของสะสมได้ เฮ้ยผมผมเพิ่งสังเกตว่าการ์ดด้งเนี่ยข้างหลังเนี่ยมันไม่เหมือนชาวบ้านนะ มันเป็นแบบว่า เออ เป็นโฆษณาเป็นวิธีสอนเล่นอะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถไปโหลดได้คือมันมีแอปสอนเล่นนะ เป็นภาษาญี่ปุ่น แต่ว่าผมอ่าไม่ใช่ภาษาญี่ปุ่นภาษาอังกฤษ ผมเข้าไปเล่นแล้วเนี่ยผมก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี คือจริงๆแล้วการเล่นการ์ดเกมพวกนี้นะครับ นอกจากเราศึกษาเองแล้วเนี่ย ไปให้คนที่เขาเล่นเป็นสอนเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะทำให้เราเป็นเร็ว นะครับ แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเลยเนี่ย ไปซื้อ starter ก่อน ชอบใครซื้อคนนั้นแล้วเราก็ build deck นั้น อ่าไปนะครับ มันจะมีสีของมันอยู่นะครับ การ์ดเนี่ย นะฮะ มันจะเล่นตาม leader สมมติ leader เราสีแดงเนี่ยเราก็ต้องเล่นการ์ดสีแดงอะไรประมาณนี้นะครับ แดงเนี่ยอันนี้สีฟ้านะครับ อันนี้สีดำสีฟ้า สีฟ้าอะไรแบบเนี้ย มันเป็นแบบนี้นะครับ มันต้องเล่นตามสี นะฮะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วก็เอาไว้ถ้ามีโอกาสเนี่ยอาจจะมีมาเปิดอีกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ คือแต่ว่าค่อนข้างชอบเลยทีเดียวเพราะว่าช่วงนี้ก็เห็นเขาบ่นบ่นกันว่าหายากแล้วเหมือนกันนะ คนที่นำเข้ามาก็แบบว่าเอาเข้ามาไม่ทันคนซื้อแล้วนะฮะ แต่ว่าไม่ต้องกลัวครับ เพราะว่ายังไงของก็เติมเรื่อยๆนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมทุกคนครับ สวัสดีครับ